หายตัวและเมื่อนารูโตะตื่นขึ้นมาปรากฏว่าในตอนนี้ซาสึเกะก็ได้เอาตัวเองมาขวางฮาคุเอาไว้จนพี่แกนี่โดนเข็มโจมตีเข้าไปเต็มๆตื่นแล้วเหรอไอ้สมองนิ่มนารูโตะนี้ซึ้งใจเลยเหรอครับนี่ซาสึเกะช่วยเราไว้เหรอเนี่ยและนางเอกซาสึเกะก็ได้ล้มลง <laughs> แต่พระเอกอย่างนารูโตะก็มาอุ้มเอาไว้เลยแถมซาสึเกะก็ได้แน่นิ่งไปทำให้นารูโตะคิดว่าซาสึเกะคงตายไปแล้วแหละแต่แล้วหลังจากนั้นเองด้วยความเสียใจของนารูโตะมันก็ทำให้จักระสีส้มออกมาจากตัวนารูโตะแล้วเว้ยแถมหน้าตาของพี่โตก็เปลี่ยนไปซึ่งไอจักระสีส้มที่ท่วมตัวนารูโตะในตอนนี้มันก็คือจักระของจิ้งจอกเก้าหางที่มันอยู่ในตัวของนารูโตะนั่นเองแล้วเมื่อพี่แกโดนจิ้งจอกควบคุมแบบนี้แผลทั้งหมดของนารูโตะก็หายสิ้นคาคาชิที่สัมผัสได้ถึงจักระนั้นก็รู้ทันทีเลยว่านี่ก็คือจักระของจิ้งจอกเก้าหางที่เคยมาโจมตีหมู่บ้านโคโนฮะเมื่อหลายปีก่อนนั่นเองแหละครับชิบหายแล้วคาคาชิว่าแล้วพลังจักระอันมหาศาลก็ได้โผล่มาทำให้ฮาคุทำอะไรนารูโตะไม่ได้เลยและการโจมตีทั้งหมดก็โดนปัดทิ้ง